ประกันสังคมม สามสิบสาม กับม สี่สิบ ต่างกันยังไง คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่า ประกันสังคมมีหลายแบบ แล้วแบบที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ย ได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง เรามาเริ่มที่แบบแรก ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน มีบริษัท มีเงินเดือนประจำ แล้วบริษัทหักเงินประกันสังคมให้ทุกเดือน คุณกำลังอยู่ในมาตรา สามสิบสาม ค่ะ ข้อดีของม สามสิบสาม คือ คุณจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ที่เจ๋งคือนายจ้างจ่ายสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และรัฐบาลอีก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สี่ร้อยสิบสาม บาท สิทธิประโยชน์ที่ได้รับอีกก็คือ สามารถรักษาพยาบาลได้ฟรี ในโรงพยาบาลที่เข้าร่วม คลอดลูกก็เบิกได้ ทันตกรรมก็ใช้ได้ ตกงานก็ได้เงินชดเชย แถมยังมีเงินชราภาพตอนเกษียณอีกด้วย ในขณะที่ม สี่สิบ เหมาะกับคนทำอาชีพอิสระ อย่างเช่น ขายของออนไลน์ ขับ Grab เป็นฟรีแลนซ์ที่ไม่โดนหักเงินเดือน ก็เลยต้องสมัครเอง จ่ายเองทั้งหมด ถึงแม้ม สี่สิบ จ่ายถูกกว่าและได้สิทธิน้อยกว่าม สามสิบสาม แต่ก็มีค่ารักษาพยาบาล เงินปลงศพและเงินเกษียณให้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองสิทธิประโยชน์จะน้อย แต่ก็อย่าปล่อยให้ชีวิตของเราไม่มีหลักประกันนะคะ